โอเค
ขายยังพี่
เรียกลูกพี่
ขายยังพี่ มากี่ร้าน
Still no job, but I'm on the clock. And you can't stop me, cause the shit don't stop. Hey ladies, oh, when you're hot, you're hot. Yeah. When you're not, you're not. Nope. Hey fellas, oh, when you're hot, you're hot. Yeah. When you're not, you're not.
ออกจากชิโนระครับกลับมาที่ Yagenji อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาต่อคิวไว้เป็นคิวแรกนะ อ่ะมาดูครับตอนนี้มีปลาแล้ว อันนี้จะเป็นปลาไซส์ใหญ่ครับ วาไรตี้ไซส์ใหญ่ มันจะมีอะไรบ้างก็ยังไม่รู้นะ ลองดูครับ ตอนนี้มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว สดใหม่เลยครับ สดใหม่เลย สดใหม่เลย Morning
มานี่แล้ว
อืม
あ、そうだ、 number one first。
อ๋อ มีเลยครับ
num number two。俺がさんばん。
いや、上でずっと待ってた。
あ、上で待って
เรายังได้ที่สองอีกเหรอ
Wait upstairs。
อ๋อเขาไปช่วยล่าอ๋อเขามีปลาเขาด้วยเปล่า เรามีปลาเขาด้วย
そう number two。
เออพรุ่งนี้เป็นพรุ่งนี้เราไปช่วยล่าเหมือนกัน อ๋อโอเคโอเค
มีปลาผมด้วยนะ
เหรอครับ
ขายให้เอาไหม
แล้วพรุ่งนี้ก้าวมีปลา
ใช่ใช่พรุ่งนี้ก็มีพรุ่งนี้เป็นเหมือนกันครับ มาแล้วคุณพ่อมาแล้ว
แบบนี้
อืมไปไหนอะลูกพี่ โทรตามเลย เวลาสำคัญเลยเนี่ย
ชอบอีก
คุยโทรศัพท์อยู่มั้ง
ได้คุย
ยังไงนี่ไงมาแล้ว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 
อ๋อสิบตัว
預かり koi farm。
Yeah ten pieces
เดี๋ยวแบบมานี่
ปลาลูกค้าก่อน
มาดูมารอตรงนี้อ่ะรอตรงนี้เลยมุมถ่ายตรงนี้เลย อ่ะรอดูไปพร้อมกันครับ เราได้คิวที่สอง อ่านี่เขาเป็นเป็นลากมาบอดินมาเลย อ่าก็อย่าไปเหมือนเราพวกนี้ไง อืม ขนาดมาตอนเจ็ดโมงยังได้คิวสองคิดดูดิ
อ่า
มาตั้งแต่ไก่โหง
ก้าวโอ้ก้าวมารอดูคุจิกุเนี่ย
เออ อยากอยากได้คุจะคุ
เนี่ยธุรกิจมีขาย
เหรอ
โหดด้วยนะครับ
นี่นี่แล้วถึงคิวกูมั่ง
ใช่
ถึงคิวกูมั่ง
ไม่ใช่ชิโนดะชิโนดะที่ว่าแพงนะอันนี้แพงกว่า ขายขายขายรุ่นใหม่เขากำลังสั่งมา
อ่ะคุณพ่อคุณลูกครับ ช่วยกันทำงาน
มีแต่ปลาใหญ่เลย
แล้วปลาตัวใหญ่อ่ะดูที่ใหญ่ขนาดไหนอ่ะ ลองดูกัน
ครับตอนนี้เรามาที่ยากิจิครับ วันนี้ก็จะมี customer koi นะครับขึ้นเดี๋ยวมาดูนะครับว่า ที่เราฝากไว้นะครับ จะ
寝てんじゃね。寝ちゃえばいいよ。
พัฒนาขนาดไหนนะครับ
ชอซันเก้ไอ้ไอ้ซันเก้
โอ้ตัวนี้ก็สวย
ไอ้ชอกินลิน
Yeah, many นะ
ตัวผู้ก็
ตัวไม่ได้ตัวนี้
トップも半数。
เดี๋ยวรอดูนะครับว่าคิวปลาเรา
ตัวกิลินสวยนะ
เมื่อไหร่
โอ้คุณดำดำดี โอ้ยสอง
สุดๆ
อีกจอ
โอ้โหโคตรใหญ่เลย
โอ้โหโคสุยใหญ่มาก คิโคสุยเนาะพี่นะ
สุยที่สุย
เป็นปลาผิวเงานะครับ อ่ะตัวต่อไปครับ
โอ้นี่ใหญ่มาก
คาราชิ
ชาก้อย คาราชิ
โอ้โห
โอ้โหกระจิ
เจ้าของยัง
เก้า
ใหญ่มาก
โอ้
ของน้องแบมเหรอ
ตัวนี้นะว้าวมาก
ดีนะเจอกัน
นี่ gede banget
Jerome. Is that your one, Jerome?
สวยว่ะ
มาแล้ว
โอ้โหล้ำมาก
เก้าเก้ามาแล้วกุจิกุ
Om,
อ๋อ
your
ใช่ไหมครับ
here.
โอเคโอเค
เจ้าของเขาอยู่นี่เจ้าของเขาอยู่นี่เจ้าของเขาอยู่นี่
คุจากุมาแล้วนะครับ
อืม
มีปลาที่เราอสุภรีด้วยนะครับโนเกียวไซนะครับ
ขึ้นมาสวยนะครับยินดีด้วยครับ
ล่ำปัก
โอ้
อีคุสวยนะครับ สวยมาก
เอาพี่ขายให้
เอา โต๊ะมังเย็นเหรอ
อ่าอะไรพี่พงษ์ เมื่อกี้อาจจะไม่ตอบ
ไม่อยากตอบเลย
เงียบเลย
ห้อยว่ะ
เดี๋ยวตัวต่อไปครับ สนุกดีนะ สนุกตื่นเต้นดีอ่ะว่าจะ
เราเปิดเปิดเปิดกล่องสุ่ม
เออว่าจะได้เห็นปลาอะไร
พี่เล็กมีปลาของตัวเองจะเปิดได้หน่อย
โอ้โห คาราชิคือโคตรสวยอะ
ตัวอะไรครับ ฮาราชิ
อืม
สวย
ดี
ยังไม่มีลูกค้าเหรอวะคุณจะกลัว
มี
อ๋อ
ของลูกค้า
สวยนะล่ำโอ้
กี่ปีนะเรา
วันนั้นซื้อน่าจะสี่แล้วครับ
โอ้โห
ซื้อซันไซ
สุดเลย
ตัวอะไรอ่ะ โอ้
ของพี่โอมไหมเนี่ย
ไมโคยเหรอ
ใช่
โอ้ กูตัวนี้เหรอโอ้
มามา
กูตัวนี้เหรอ
มามา
สวย
โอ้โหโอ้โหบิ๊กบิ๊กว้าว ขี้เหร่เน่เนาะโนเกียวไซ next
นี่
อ่ะทาโจโนเกียวไซนะ โอเคนะ โอเคเดสโอ้โหโคตรสวยเลยนะครับ ไมตันโจ อย่างเถื่อน
ไปอุ้มกลับบ้านเลย อุ้มกลับบ้านเลย
สวยมาก สวยมาก ดีกว่าที่คิดเยอะเลยพูดเหรอพูดเหรอ Yeah yeah thank you thank you bro yeah yeah อยากดูก่อนแต่งบ้าง
เคยแต่งแต่งเองด้วย
First time โนเกียวไซ
แต่งเองเปล่า
last year yeah
แต่งเองด้วยแบบพี่โอม แปลกแล้วอาจจะแปลกๆแล้ว
เริ่มแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
สวยว่ะเชี่ยดีว่ะดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
ขายยังพี่
เรียกลูกพี่มา
ขายยังพี่
ยังอ่ะ
มากี่ล้าน
ดิวเลยดิวเลย สวยนะ
Kalau dibawa ke itu ya.
นี่มาสายกินเลย บอสเห็นบอสเอาวะเนี่ยบอสเห็นบอสเอาวะเนี่ย
มีแรงเดินแล้ว
เตอร์ สวยว่ะ
เอาเปล่า
ขายป่ะ
เอา
เท่าไหร่
โกมังเย็น
เท่าไหร่
โกมังเย็น
เท่าไหร่อ่ะ
ห้าหมื่นเยน
เอาเอาดีๆดิ
เอาไอ้เหี้ยจะขายห้าหมื่นเยนไม่เอาอีก
อย่านะเดี๋ยวเป่ายิงฉุบนะ
กูเอาไว้
พูดแล้วพูดเลยนะอัดคลิปไปเรียบร้อย
ใหญ่
เก้าคนไม่เอาแล้วมั้งสเกียร์สเกียร์ไม่เอาแล้วมั้ง
อะไรหรอกใหญ่
ตอนนี้ปล่อยให้ให้พี่เถอะ
มันต่ำ
ไม่รอดแล้ว
ไปต่อได้นะอีกรอบ
เอาลูกค้ากล้าป่ะ
ใช่
ขึ้นมาอีกหนึ่งหน่วยนะครับ
เก็บก่อนทีนึง เก็บทีนึง
ทำไมวันนี้ไม่ไปรับผม
เขาก็ไปบอมใหญ่ทางขึ้นเล็ก
แต่ทำไมมันสั้นกว่าสตีฟนะ
อะไรวะ โอ้โห
สวยปะ
ทำการแยกปลาละ
จ่าที่หนู
เอาแล้ว
ดูตัวเด็กเลยนะครับ โอ้โห
นี่ไง
อืมอ่ะดูดิอ่ะปลาของเขาอ่ะ
ก็ใส่กันรอบอะไรตัวนั้น
อีกละ
นั่นน่ะอยู่
นานาจิวฮะ
เท่าไหร่หกหก
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบลงได้หรอ
คาราชิโคตรสวยครับ
คาวาอี้นี่
โอ้แดมถ่ายยังคาราชิอ่ะจะถ่ายลูกค้าหรือยังคาราชิอ่ะเออสกีถ่ายไปดีเนี่ยสองตัวเนี่ยคู่นี้เลยเนี่ย
あ、大ちゃん、紙コップがないね。プラスチックしかなかった。
เฮ้ยปลาลูกค้า
เหรอ
いいよいいよ
มันมีปลาลูก
อะไรสักอย่าง
ไม่รู้
ไม่รู้เราไม่รู้เราไม่รู้
เรารู้ว่า
ตัวไหนของผมไม่ของลูกค้าอ่ะดู
หมดเลย
ตัวนี้คืออะไร
อ๋อนี่ปลาที่ยังไม่ได้ขายใช่ไหมปลาที่อยู่ในนี้อันนี้ปลาที่ยังไม่ได้ขายใช่ไหม
ใช่
นี่อาสกิเพียบเลยแบม
เอาเลย
กี่เยอะอยู่นะเนี่ย
อืมอาสกิเยอะอยู่ครับ
ไม่ต้องแย่งกันแล้วมั้งพี่
อืมแบ่งกันได้ละสบาย
โอ้โคกูก็สวย โอ้ตัวนี้ก็ขึ้นมานี่หว่า กินลิงโคฮากุโอ้โหอย่างตั้มโอเคครับ อีกหนึ่งหน่วยนะครับกำลังอยู่ในกระบะนะครับเดี๋ยวมาดูว่าไซส์เท่าไหร่ กินลิงโคฮากุนะครับของเรา นี่เป็นแท้งน่าจะเป็น
あ、ま、アマンダで。
アマンダレマッシュルーム。
Smell. And spicy.
โจโจ้ customer koi อ่ะ
Please give me one more. Please give me one more.
これはあの for sale。
For sale.
Yeah, but then the size that's
Hmm?
สู้ตัวเมื่อวานไม่ได้
แบบไหนหัว
อ๋อเออเออ
สกิพี่ นี่เขาเรียกว่าเปลี่ยนอะไร โอ้เมนโบน
เป็นหมด
เมนโบน
อืมเป็นเหมือนกันหมดจริงๆที่บัตรลาย
สมัยก่อนก็ตัวนี้ปลูกไม่อย่างนี้
อืม
ตัวสองตัว
そう。
แบมแบม
เนี่ยเขาจะเอาสกีมาลงมาถ่ายตอนนี้เลย
ก็ต้อง
อันนี้มันน่าจะไม่ได้แย่งกันนะเนี่ย เมนโบนไม่พัง
เร็วๆดิ
เนี่ยเขามีตาสกีรวมกันถ่ายนะครับ สามตัวเลย โอ้โห สี่ตัวเลยครับตัวนี้อ่ะ สกีล้วนๆเลยสี่ตัวนี้บอก
เอาเลยดิเปลี่ยนเป็นสายอื่นบ้าง
ลูกค้าอีกคนหนึ่งยังไม่ได้เลย ลูกค้าสองคนครับตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไม่มีตัวอื่นอ่ะ ตัวนึง
ตัวนั้นมาสุดท้าย คมของเขาเลย
ย้อนนะ
ใส่
ย้อนใส่โขกใส่นะ
これ何歳ですか、トコさん。何歳？
ตัวเนี้ย
これ
เท่าไหร่
四歳だ。
四歳。
四歳。เท่าไหร่ ยาวเอาอ่ะ
สังเกต
เอาเลยพี่ตาโปนตาโปนเชียว
ถ้าไม่แพงอ่ะแพงกว่าได้อีก มโนภาพตลอดเลยมึงอ่ะ
เดี๋ยวกลับไทยแม่งตาบวมมากัน
ตาทะลักตาลักเล่อะ
เจ็ดกลางหลัง
แค่ตรงนั้นนิดเดียว
ใจใจ
ได้หมด
ผิวไปหมดแล้ว
ไม่แพงไง ถ้าไม่แพงอะ
เบิร์ดชอบอย่างเงี้ย
ควายควายเงี้ย
โอ้ยตาปูด หน้าเหมือนพี่เลยนะ เราเล่นนะเราเล่น
เหมือนแอบด่าหลอกด่า
แอบด่า
ก้าน
วันนี้แดดดีครับวันนี้แดดออกเมื่อวานหนาวมากวันนี้ร้อน
ว่ายืนสั่นเลย
ราคาไม่รู้นะครับ มีราคารายตัวทุกตัวนะครับ สวยนะ
แต่อาซากิของยากินจิหัวมันจะบุ๋มทุกตัวเลยวะ เป็นอย่างนี้ธรรมชาติของมันจริงๆสายเนี่ย
นี่ฉีดฟิลเลอร์
โอ้โหโอ้โหที่นี่โคตรใหญ่
ว่างครับว่างซื้อได้หมดเลยครับ
ไม่ไม่
ซื้อได้
ปลา for for sale
ของพี่โอมันตัวไหนครับ
สังเกตไง
แพงป่าวะ
ไม่แพงหรอก
ห้าหมื่น
มันมีตำหนิเนาะเลย
ก็เหมือนพี่ขายพี่ขายถูก
ห้าหมื่นห้าหมื่น
จริงเปล่า ใหญ่ใหญ่ โอ้โหปลาใครวะลูกค้าวะคุณ
ไม่ไม่
ไม่ใช่อันนี้ปลาขายปลาลูกค้า
เหรอขายหมดเลยเหรอ
ไม่ปลาผม
ปลาเออก็ถึงว่าโคตรคุ้นเลยปลา
เอาไหมเอาไหมเก้า
ถามไม่ถามเอง
จริงเหรอทำไมกูจำไม่ได้วะ
เรื่องหยิบซื้อ
อืม
เอ้าแล้วทำไมเขาบอกบอกขายหมดเลย
เขายังไม่ทันแยกเลย
อ๋อ
ทังเก้อะ
โอเค
ไอ้ทังเก้อะ
ปลาพี่ปลาเพียว
จะเอาอะ
ขายได้
โคกิรินไหน
ฮะ
โคไหน
โน
คิรินโค
อ๋อ
ปลาพี่เขาไง
เพราะว่าซื้อแบบไม่มีลูกค้า
แล้วเราเขาแยกให้เสร็จ
ซังเก้อะก็ใส่
หลบ
ก็ใส่
เขายังจำไม่ได้เลยพี่ เขาจำปลา
โอ้อากาศดีอบอุ่น
อบอุ่นแล้ว
ปลาเยอะเกิน
ปลามันเยอะเนอะ
สบายไม่หนาว
โครงอย่างดีเลยเว้ยขึ้นมานี่มาไม้คุ้ยหน่อย
ไม่ค่อยวะ
ไม้คุ้ย
นะครับ
นะครับไม้คุ้ยนะครับ
ขึ้นมาเรื่อยๆ
นะครับ
No, before.